กองระบาดวิทยา สังกัดกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เป็นองค์กรหลักของประเทศ ในการกำกับ ติดตาม เฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพ ทั้งในและนอกประเทศตามมาตรฐานสากล เผยแพร่ข้อมูลเตือนภัยการระบาด และดำเนินการสอบสวนโรคและภัยคุกคามสุขภาพ พัฒนาบุคลากรให้สามารถรองรับผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจ ควบคู่กับการพัฒนาเครือข่ายทุกระดับให้เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ พร้อมเป็นกลไกสำคัญต่อการเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อย่างเสมอภาค ทั่วถึงและทันเวลา ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีระบาดวิทยา รวมทั้งเป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการบริหารจัดการองค์กรที่ดีตามเกณฑ์มาตรฐานสากล มีขีดความสามารถ พร้อมแข่งขันสู่ระดับนานาชาติ โดยมุ่งเน้นให้ประเทศ มีระบบการเฝ้าระวังสอบสวน ควบคุมโรค และภัยสุขภาพได้ตามมาตรฐานสากล ภายในปี 2579 งานระบาดวิทยา เริ่มดำเนินการในประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2502 ต่อมามีการจัดตั้งเป็นกองระบาดวิทยาในปีพุทธศักราช 2515 โดยมีอาจารย์นายแพทย์สุชาติเจตนเสนทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการคนแรก ในปีพุทธศักราช 2545 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักระบาดวิทยา สังกัดกรมควบคุมโรค จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2562 ได้เปลี่ยนไปใช้กองระบาดวิทยาตามเดิม ผลงานของกองระบาดวิทยา มีระบบรายงานโรคทางระบาดวิทยาที่เป็นรูปธรรม สะดวก รวดเร็ว โดยรายงานผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ที่เชื่อมต่อกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์และสาธารณสุขอื่น ๆ ทำให้สะดวก รวดเร็ว และได้ข้อมูลครบถ้วน มีระบบเฝ้าระวังโรค ทั้งเชิงรับและเชิงรุก ที่ตอบสนองต่อปัญหาสาธารณสุข ทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน ดำเนินงานเฝ้าระวังเหตุการณ์ผิดปกติที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยจัดตั้งทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ หรือ CDCU ในทุกอำเภอ ให้มีภารกิจในการเฝ้าระวังโรคติดต่อที่แพร่ระบาดรวดเร็วรุนแรง ตรวจจับเหตุการณ์ผิดปกติทั้งในคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม พัฒนาทีมตระหนักรู้สถานการณ์ Situation Awareness Team หรือ SAT ทั้งในระดับประเทศ ระดับเขต และจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์รับแจ้งตรวจสอบ และส่งต่อข่าวเหตุการณ์ รวมถึงการนำเสนอผู้บริหาร หรือแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละระดับ พัฒนาเครือข่ายเฝ้าระวังโรคในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยร่วมมือกันรายงานโรคที่เป็นปัญหาสำคัญ และสร้างระบบการแลกเปลี่ยนรายงานวิเคราะห์ข้อมูลโรคข้ามแดนระหว่างประเทศ ผลิตและเผยแพร่ผลงานวิชาการทางการเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพ ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ พัฒนาการสอบสวนและควบคุมการระบาด พัฒนาศักยภาพของทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคในทุกระดับ ทั้งทีมส่วนกลาง ทีมระดับเขต และเครือข่ายทีมสอบสวนโรคในระดับจังหวัดและอำเภอ โดยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคใหม่ๆ การฟื้นฟูความรู้ และการฝึกซ้อมภาคปฏิบัติที่จำเป็น เพื่อให้มีความพร้อมอยู่เสมอ พัฒนาคู่มือแนวทางและองค์ความรู้ เพื่อการสอบสวนโรคทุกครั้งที่มีการระบาดของโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำ เพื่อให้ทีมปฏิบัติการสอบสวนโรค ซึ่งเป็นทีมด่านหน้าในพื้นที่ได้ใช้ประกอบการปฏิบัติงาน ออกปฏิบัติการสอบสวนโรคและควบคุมการระบาดที่สำคัญ เพื่อเห็นปัญหาพร้อมๆกับพื้นที่ และทำให้ทางพื้นที่รู้สึกอุ่นใจ ว่าเราจะไม่ทิ้งเขาให้อยู่ในอันตรายเพียงลำพัง ใช้ผลการสอบสวนโรคนำเสนอแก่ผู้บริหาร เพื่อผลักดันเป็นนโยบายหรือมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคได้ พัฒนาบุคลากรด้านระบาดวิทยาภาคสนาม กองระบาดวิทยา เป็นแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีการจัดฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางแขนงระบาดวิทยา และนักระบาดวิทยาภาคสนาม ให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานระบาดวิทยา โดยมีบทบาทสำคัญเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุคลากรทางสาธารณสุขแขนงอื่นๆ ในการป้องกันควบคุมโรค ทั้งในระดับพื้นที่ประเทศและระหว่างประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายที่จะผลิตนักระบาดวิทยาภาคสนาม ให้ได้อัตรา 1 ต่อ 200,000 ประชากร เพื่อให้เพียงพอพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก โดยมีหลักสูตรมากกว่า 5 หลักสูตร อาทิเช่น หลักสูตรฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านเฉพาะทาง สาขาเวชศาสตร์ป้องกัน แขนงระบาดวิทยา ที่ได้รับการรับรองจากแพทยสภา และหลักสูตรฝึกอบรมระบาดวิทยาภาคสนามระดับนานาชาติ ที่เป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาค โดยเป็นศูนย์ฝึกอบรมแพทย์ FETP นานาชาติ ตามคำรับรองขององค์การอนามัยโลกและอาเซียนเป็นต้น เตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขตามมาตรฐานสากล โดยทำหน้าที่เป็นจุดประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศระดับชาติ หรือ National IHR Focal Point โดยประสานและผลักดันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกิดการพัฒนาตามข้อกำหนดในกฎอนามัยระหว่างประเทศ พุทธศักราช 2548 นอกจากนี้ยังเป็นจุดรายงานโรคที่ต้องแจ้งต่อองค์การอนามัยโลก รวมถึงเป็นจุดรับแจ้งข่าว หรือส่งข่าวเหตุการณ์ที่เข้าข่ายเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขกับประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้อง พัฒนาขีดความสามารถของประเทศในการเฝ้าระวัง ตรวจจับการระบาด ป้องกันและควบคุมโรคที่อาจมีการระบาดข้ามประเทศ ตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ พุทธศักราช 2548 จนผ่านการประเมินผลการควบคุมโรคป้องกันโรค ระดับนานาชาติ จากองค์การอนามัยโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2560 ในระดับค่อนข้างดี ซึ่งหลายด้านมีคะแนนเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว สนับสนุนการออกพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 และการดำเนินการตามพรบ.